อม,มรหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ชุมพรจุต,ติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพาเกสะมะอะอุชุมพรจุต,ติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพาเกสะ มะอะอุชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธ,ธายะนะมพะพาทะจะภาเกสะมะอะอุชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธ,ธายะนะมพะพาทะจะภาเกสะมะอะอุ ชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอาอุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอะอุชุมพรจุติ อิทธิการณังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะกะสะมะอะอุจุมพรจุติอิทธิการณังสุขโขนะโมาพุทธายะนะมะพาทะจะพะกะสะมะอะอุจุมพรจุติอิทธิการณังสุขโข นะโมพุทธ,ธายะนะมะพาทะจะพาะกกะสะมะออุจุมพรจุติอิทธิกะระนังสุขโขนะโมพุทธ,ธายะนะมะพาทะจะพาะกกะสะมะอะอุจชุมพรจุติอิทธิกะระนังสุขโขนนะโมพุทธ,ธายะ นะมะพาทะจะพาเกสะมะอ,มตตอมะ,มมะอุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพาเกสะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะ จะพระกัสะมาอาุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะมาอาุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะ มะอะอุชุมพรจ,จุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมพะพาทะจะภาเกสะมะอะอุชุมพรจ,จุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมพะพาทะจะภาเกสะมะอะอุ ชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะกกสะมะออุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมพะพาทะจะภะกกสะมะออุชุมพรจุติ อิทิการณังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพัทะจะภาะกะมะออุชุมพรจุติอิทิการณังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพัทะจะภาเสะมะออุชุมพรจุติอิทิการณังสุขโข นะโมพุทธ,ธายะนะมะพาทะจะพะกาะสะมะออุจุมพจตตร,รนะพธธมพจุติอิทธิกะรนังสุขโขนโะมพุทธ,ธายะนะมะพาทะจะพะกาะสะมะอาุชุมพรจุติอิทธิกะรนังสุขโขนโมพุทธายะ นะมะพาทะจะพะเกสะมะอมตตอุจอชุมพรจุติอิทิการณังสุขโขนโมพุธทธายะนะมะพาทะจะพาเะสะมะอุจุมพรจุติอิทิการณังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะ จะพระกัสะมาอุจชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะมาอุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะ มะอะอุจุมพรจุต,ติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอาอุจุมพรจุต,ติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอะอุ ชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภะเกสะมะอะอุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอาอุชุมพรจุติ อิทิการณังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะอุจ,ตตอมมจมอุมพรจุติอิทิการณังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะออุจุมพรจุติอิทิการณังสุขโข นะโมพุธพทธายะนะมะพาทะจะพะเกสะมะอาุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะเกสะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะ นะมะพาทะจะภากะษะมะออุจุมพรจุต,ติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภากะษะมะออุจชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะ จะพกากสะมะอาอุจุมพรจุติอิทธิการังสุโข,ขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะกสามะอาอุจุมพรจุติอิทธิการังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะกสา มะอะอุจุมพรจุติอิทธิการณังสุขโขนะโมพุธทธายะนะมะพาทะจะพาเกสะมะอะอุจุมพรจุติอิทธิการณังสุขโขนะโมพุธทธายะนะมะพาทะจะพาเกสะมะอะอุ จุมพรจุติอิทธิกรรังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอะอุจุมพรจุติอิทธิกรรังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอะอุจุมพรจุติ อิท oh ah ิการนังส um oh ah ุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะออุจุมพรจุติอิทิการนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะออุจุมพรจุติอิทิการนังสุขโข นะโมพุทธทายะนะมะพาทะจะพาเกสะมะอมอุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโม,ะพ,ททะมะพุทธายะนะมะพาทะจะพะะาเกสะมะอมอุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุธทธายะ,นะ นามะพาทะจะภาเกสะมะอุชจ,ตตอจอชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนามะพาทะจะภาเกสะมะออุจชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนามะพาทะ จะพระกัสะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะมาอุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะ มะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธ,ธายะนะมะพ,พาทะจะพาเกสะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธ,ธายะนะมะพ,พาทะจะพะเกสะมะออุออ weaving. ชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะออุจชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะอุจุมพรจุติ อิทิการนังสุขโขนโมพุทาาพธายะนะมะพาทะจะภาเกษมะอมตตอุขขจมอุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกษมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโข นะโมพุทธยายะนะมะพาทะจะพากกษะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธยายะนะมะพาทะจะพากกษะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะ นามะพาทะจะภาเะสะมะอมตตอุาาจมอุมพรจุติอิทิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนามะพาทะจะภาเะสะมะออุจุมพรจุติอิทิการนังสุโขนะโมพุทธายะนามะพาทะ จะพกากสะมะอ,อุจุมพรจุต,ติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะกสามะอาอุจุมพรจุต,ติอิทธิการังสุขโขนโะมะพุทธายะนะมะพาทะจะพะกษาะ มะอะอุชุมพรจุติอิทธิการนังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอะอุจุมพรจุติอิทธิการนังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอะอุ ชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกษมะออุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกษมะอุชุมพรจุติ อิทิการณังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะกะสะมะอะอุชุมพรจุติอิทิการณังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะกะสะมะอะอุจุมพรจุติอิทิการณังสุโข นะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพากษะมะออุจุมพรจุติอิทธิกะระนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพากษะมะออุชุมพรจุติอิทธิกะระนังสุขโขนะโมพุทธายะ นะมะพาทะจะพะเกสะมะอมตตอุาาจอชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะเกสะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะ จะพกะากษะมะออุจชุมพจตตรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพกะากษะมะออุจุมพรจุติอิทธิการังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพากสะ มะอะอ,อุจุมพรจุติอิทธิการนังสุโข ολ, นะโมพุทธทายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอะอุชุมพรจุติอิทธิการนังสุโข ολ, นะโมพุทธทายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะอะอุ ชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะออุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะออุชุมพรจุติ อิทธิการณังสุขโขนโมพุทธ,ธายะนะมะพาทะจะภกะกษมะออุจุมพรจุต,ติอิทธิการณังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภกะกษมะออุจุมพรจุติอิทธิการณังสุขโข นะโมพุทธ,ธายะนะมะพาทะจะพะเกสะมะอมตตอุธธจมอุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธ,ธายะนะมะพาทะจะพะเกสะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะ นะมะพาทะจะภาเกสะมะออุจชุมพรจุต anyway ิอิท um ธิการนังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเกสะมะออุจชุมพรจุติอิทธิการนังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะ จะพระกัสะมะมะอุจุมพรจุต,ติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะมะมะอุจชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะ มะอะอุชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพาเกสะมะอะอุชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพาเกสะมะอะอุ ชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะออุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะภาเสะมะออุชุมพรจุติ อิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนมาาะม,ม,พตตม,นมพะามาาพาทะจะพะกะสะมะอะอุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะกะสะมะอาอุชุมพรจุติอิทธิการังสุขโข นะโมพุทธายะนมะมะพาทะจะพาเกสะมะอาุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพาเกสะมะออุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะ นามะพาทะจะภาเกสะมะอ,ะอุจุมพรจุติอิทิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนามะพาทะจะภาเกสะมะออุจุมพรจุติอิทิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนามะพาทะ จะพระกาาาัสะมะอุจุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะมาอาุจุมพรจุติอิทธิการังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพระกัสะ มะอะอุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะพะเกสะามะอะอุจุมพรจุติอิทธิการนังสุขโขนะโมพุทธายะ Leader? นะมะพาทะจะพะเกสะามะอะอุ